นะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามตามที่น้องหยกได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นะครับคนที่ไปตกปลาเนี่ยตกใจใหญ่เลยเนื่องจากว่าไปเจอพระฮะเจอพระอยู่ที่กลางลำคลองลักษณะพนมมือนะครับคิดว่าน่าจะไปแสดงอิทธิปาฏิหาริย์อะไรหรือเปล่าไม่ทราบที่ไหนได้ไม่ใช่ฮะจะว่ายน้ำกลับบ้านว่าอย่างนั้นก็ต้องไปช่วยกันยกใหญ่เอาดูนะครับเดี๋ยวจะไม่รอดว่าอย่างนั้นเถอะเมื่อตอนสายๆของเมื่อวานนี้นะครับทางสมาชิกอบจเขตเจ็ดนายศิวสิทธิ์ทองเปรมได้รับแจ้งจากคนตกปลาบอกว่าไปพบพระสงฆ์เนี่ยลักษณะพนมมือลอยคออยู่ที่กลางแม่น้ำแม่กลองบริเวณประตูระบายน้ำที่เขื่อนปากลัดนั่นแหละนี่นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านปรกนะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยทีนี้ไปถึงเนี่ยพระนะฮะนี่พระ ยืนเอาขาแกวกแกวกน้ำแล้วก็พนมมือก็พาตัวเนี่ยขึ้นมาบนฝั่งเนี่ยในสภาพนี้เนี่ยสวมอังสะแล้วก็ยังยืนพนมมืออยู่นะ
อันตราย
มีชื่อว่าพระประจวบอายุห้าสิบสองปีเป็นพระลูกวัด
ติดต่อ
ปากลัดอย่างที่ว่าเนี่ย
เอามอเตอร์ไซค์ผมไปด้วย
นะครับในตัวพบเงินสดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาเนี่ยสองใบนะฮะและก็ใบขับขี่ นะโดยพระลูกวัดเนี่ยออกมายืนยันว่าเป็นพระลูกวัดจริง หายไปจากวัดตั้งแต่เช้าแล้ว ขณะที่เจ้าตัวก็คือพระประจวบเนี่ยบอกว่าจะว่ายน้ำกลับบ้านนี่จะว่ายน้ำกลับบ้านซึ่งชาวบ้านก็เป็นห่วงความไม่ปลอดภัย
จะไปไหนอะไหว้จะไปไหน
เกรงว่าจะจมน้ำตายจะจมน้ำมรณภาพว่าอย่างนั้นเถอะก็เลยแจ้งเจ้าที่มาตรวจสอบอ้าวเดี๋ยวฟังฟังเสียงพระลูกวัดเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
แบบบ้านที่ไหน บ้านอยู่ที่ไหนนะ
บ้าน อยู่ และแป้ จะกลับบ้าน
แบบบ้านที่ไหน
บ้าน อยู่
บ้านอยู่ที่ไหนนะ
บ้าน อยู่และแป้เนี่ย
อ๋อลาดเป้งก็จำได้นะ จำได้อยู่ หมู่เก้าใช่ไหม
หมู่เก้า
อ๋อ
หมู่เก้าตำบลลาดใหญ่
อ๋อ
เสียงเบาๆนะฮะพูดเสียงเบาๆแต่ว่าก็ยังพูดจับใจความได้อยู่นะครับขณะที่คนตกปลาอายุก็ประมาณสักไม่เกินสี่สิบปีเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาตกปลาอยู่ที่บริเวณสันเขื่อนจู่ๆเนี่ยสายตามองไปเห็นพระสงฆ์พนมมือใช้เท้าถีบน้ำลอยคออยู่กลางคลองมาแต่ไกลนะครับห่างจากวัดประมาณสักสี่ร้อยเมตรตกใจมากเลยนึกว่าพระเนี่ยมาโชว์ปาฏิหาริย์ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจอนะครับพอตั้งสติได้ก็เลยแจ้งเนี่ยให้เจ้าที่ไปช่วยเหลืออ้าวฟังเสียงครับคนตกปลาฮะ
ตกปลาอยู่นี่แหละ
อ่าแล้วเห็นเขายังไง พระองค์เนี่ย
พนมมือกระดึบมาผ่านผมนี่ไงผมก็เลยถามหลวงพ่อทำอะไรเนี่ยบอกว่ายน้ำสติไม่ดี
อ๋อ แล้วแกไหว้มาไกลยัง
โอ้ยกระดึบกระดึบมาตั้งแต่นู่นแล้ว
อ๋อ
น่าตรงร้านร้านค้าเขาน่าจะเห็น
แล้วท่าท่าไหว้แกยังไงนะ
พนมมือ
พนมมือยังไง
อย่างนี้
ไหว้ไปเรื่อย
ถีบถีบถีบใช่
ถีบโอ้โห แล้วพี่ตกใจไหมตอนนั้นตกปลาอยู่อ่ะ
ตกใจก็ถามหลวงพ่อทำอะไร
อ๋อ แล้ว
ตอนแรกนึกว่าหลวงพ่อโชว์ปาฏิหาริย์
เบื้องต้นเนี่ยทางเขาก็เจ้าที่ก็สันนิษฐานว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนร้อนมากเลยอาจทำให้พระประจวบที่ว่านี้ที่มีอาการหลงหลงลืมลืมเนี่ยเกิดความเครียดก็เลยลงไปว่ายน้ำเล่นในคลองเพื่อดับคลายร้อนว่าอย่างนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยว่ายไปไม่ไหว ถูกน้ำพัดเนี่ยไปบริเวณกลางคลองนะครับลักษณะก็ยังพนมมือก็โชคดีที่ช่วยเหลือขึ้นมาได้ทันและก็นำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะมีความคืบหน้ากรณีที่กระทิงเขาแผงม้าสองตัวตายนะคะแล้วก็ถูกชำแหละเอาเนื้อไปขายแล้วทิ้งไว้แต่ซากตำรวจเขาก็แกะรอยจากซากกระทิงเนี่ยแหละค่ะสุดท้ายเนี่ยเจอผู้ต้องหานะคะต้องเป็นผู้ต้องหาแหละเพราะว่ากระทิงเนี่ยเขาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะผู้ต้องหาก็จะมีทั้งคนรับซื้อเนื้อกระทิงแล้วก็คนที่ก่อเหตุยิงกระทิงตายนะคะเขาบอกว่าเพราะว่ากระทิงเข้ามากินพืชไร่เขาก็เลยแค้นก็เลยจัดการซะเลยสองตัวค่ะเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะคะถูกยิงตายท้ายหมู่บ้านยุบอีปูนตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาตัวแรกเนี่ยถูกยิงตายด้วยกระสุนหลายนัดคาตัวอยู่นะคะคาดว่าน่าจะตายมาสามวันตัวที่สองอายุห้าปีโอ้โหตัวนี้ถูกชำแหละเนื้อเกือบหมดเหลือแต่หัวเขาแล้วก็ข้อเท้านะคะมีรายงานว่าตำรวจสามารถได้ตัวผู้ต้องหาแล้วค่ะก็จะเป็นผู้รับซื้อเนื้อสองคนให้การรับสารภาพแล้วก็ซัดทอดถึงคนที่เอาเนื้อมาให้ทางร้านอีกหนึ่งคนตำรวจก็ตามจับกุมได้แล้วนะคะอยู่ระหว่างการขยายผลส่วนของกลางที่ยึดมาได้บางส่วนก็คือเนื้อกระทิงประมาณสิบกิโลกรัมมีดห้าเล่มกระเป๋าเป้สองใบซึ่งส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าก็มอบหมายให้นายสัตวแพทย์ประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ดนครราชสีมาเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อที่ตรวจมาไปส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กรมอุทยานแห่งชาติเพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเป็นเนื้อกระทิงจริงหรือไม่ ผู้สื่อข่าวโทรไปสอบถามทางพันตำรวจเอกอลงกรณ์คลังเงินผู้กำกับสภ.วังน้ำเขียวนะคะโดยบอกว่าผู้ต้องหาหนึ่งคนที่เป็นชาวบ้านปลูกพืชไร่แถวนั้นเขารับสารภาพบอกว่าเขายิงกระทิงจริงเขาอ้างว่าเพราะกระทิงลงมากัดกินพืชไร่ของเขาบ่อยๆมันเสียหายแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยกระทิงตัวนั้นเนี่ยก็กำลังจะมากินพืชไร่ของเขาอีกเลยตัดสินใจยิงแล้วกระทิงก็บาดเจ็บสุดท้ายมันก็ตายส่วนกระทิงอีกตัวเนี่ยที่ถูกชำแหละอันนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นผู้ต้องหาคนเดียวกันนี้หรือไม่นะคะอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์แต่เบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหาล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มีข้อหาพกพาปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เรื่องของการยิงปืนด้วยนะคะ
ครับอย่าไปยิงอย่าไปยิงนะครับเนี่ยที่ไร่ที่เขาใหญ่ก็มีอยู่ฝูงหนึ่ง นะครับจะมาในเวลากลางคืนนั่นแหละนะครับมาก็ประมาณสักห้าหกตัว
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ปล่อยเขาไป กินก็กินแค่อิ่มเท่านั้นแหละนะครับอิ่มแล้วก็เข้าไปไปยิงเขาทำไมแบบเนี้ย
อืม อืม จากกระทิงไปเลียงผาค่ะ แต่เลียงผาที่ว่านี้ มันน่าจะตาบอด คงจะตาบอดทั้งสองข้าง มันก็เลยวิ่งเตลิดเข้าไปในชุมชนไปข้างถนนไปเรื่อยเลยค่ะ ชาวบ้านเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับมันหน่อย เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวรถจะชนมันด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทางปภ.และกู้ชีพหลังจากได้รับแจ้งก็ไปยังจุดเกิดเหตุค่ะ เลียงผานี่ก็เป็นสัตว์ป่าสงวนนะ มันก็หายากอยู่ด้วยนะคุณผู้ชม แต่ทีนี้เนี่ยมันมาจากไหนไม่รู้ หลงฝูงหรือยังไง
อืม
ไปอยู่แถวแถวข้างถนนทางเข้าวัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม ตำบลกลางดงอะค่ะ แล้วเจอคือสภาพมันผอมโซดวงตาทั้งสองข้างเป็นฝ้าขาวเขาสันนิษฐานว่ามันน่าจะตาบอดอะค่ะเพราะมันวิ่งเตลิดไปเรื่อยอะค่ะขึ้นสะพานข้ามถนนมอเตอร์เวย์ไปด้วยนะเจ้าหน้าที่ก็วิ่งตามดักหน้าดักหลังและท้ายที่สุดจับตัวได้นี่กลางค่ำกลางคืนนี่มุมนี้กล้องวงจรปิด
อืม
ดีนะไม่มีรถมานะคะ
ครับ
มันก็วิ่งไปเรื่อยอะค่ะทีนี้พอจับได้แล้วเขาพามาดูแลที่สำนักงานเทศบาลตำบลศรีมามงคลเป็นการชั่วคราวไว้ก่อน ทางด้านหัวหน้าปภเขาบอกว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนนะคะ
อืม
ถามว่าเอ๊ะมาจากแถวอุทยานเขาใหญ่มันก็ห่างตั้งเกือบสิบกิโลเมตรทีนี้เขาช่วยไว้ก่อนหนึ่งคือเขากลัวว่าเดี๋ยวรถจะชนด้วยนะคะ
อืมอืม
สองคือไม่รู้สิเลียงผาเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่หายากนะ
ใช่
มันก็เคยได้ยินข่าวอยู่ว่าเขาล่าเลียงผาเอาน้ำมันไง
อืมอืม ฮะ
ก็เป็นไปได้ก็กลัวมันจะตายตอนนี้ก็ช่วยเหลือไว้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวหาบ้านให้อยู่ต่อไปค่ะ
ครับที่อุดรธานีเขาบอกว่ามีหนุ่มคนหนึ่งนี่หลอนยาเดินแก้ผ้าแก้ผ่อนเนี่ยไปตามถนนนะและก็หนีเข้าไปอยู่ในห้องน้ำเขาก็เลยแจ้งตำรวจไปคุมตัวไว้ก่อนในสภาพแบบนี้อันตรายนะครับมีภาพตอนที่ตำรวจไปคุมตัวฮะ
โอ้ยเขาเสียมึงไปรักษาเนาะ
นี่นะครับเจ้าที่ก็ต้องถีบประตูเข้าไปเลยเหตุนี้เกิดตอนห้าทุ่มเศษๆของวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาดาบตำรวจธนงศักดิ์ลาพิมลเนี่ยผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามโรงพักกู่แก้วอยู่ที่อุดรธานีรับแจ้งเหตุและก็ไปตรวจสอบเนื่องจากบอกว่ามีคนคลุ้มคลั่งเดินอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านคอนสายอยู่ที่กู่แก้วนั่นแหละนะครับไม่สวมเสื้อไม่สวมผ้าและก็ตะโกนเอะอะโวยวายแล้วก็มีการแย่งโทรศัพท์มือถือของหญิงสาวที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปด้วยก็เลยนำกำลังออกไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ภัยหน่วยอาสาที่ว่านี้นะครับเมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุผู้ก่อเหตุตกใจที่เห็นตำรวจเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปหลบอยู่ในบ้านพักของตัวเองนะครับตำรวจหน่วยกู้ภัยก็ติดตามเข้าไปทราบชื่อผู้ก่อเหตุในเวลาต่อมาชื่อว่านายเอกภาพพันภักดีอายุสามสิบสองปีนะครับส่วนในบ้านมีรอยเลือดหยดอยู่ที่พื้นบริเวณประตูหน้าบ้านผู้ก่อเหตุบอกกับตำรวจบอกว่าจะเข้าไปอาบน้ำมาทำไมเนี่ยนะครับทีนี้พอเข้าห้องน้ำปั๊บไม่ยอมออกมาสักทีเขาก็เลยพูดจาเกลี้ยกล่อมจากด้านนอกอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีเพื่อจะเอาตัวไปรักษาบาดแผล นะครับทีนี้เนื่องจากว่าคนข้างในเนี่ยไม่ออกมาเขาก็เลยใช้เนี่ยบาทาเนี่ยกระโดดถีบเข้าไปเลยที่ประตูเนี่ยแล้วก็ไปบุกจับนี่นะฮะบุกจับเข้าไปเพราะเกรงว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยจะทำร้ายตัวเองในจังหวะที่ทำการควบคุมตัวนายเอกภาพเนี่ยเป็นช่วงชุลมุนมากนายเอกภาพได้ได้พยายามใช้ปากกัดเจ้าหน้าที่กู้ภัยเออเนี่ยกัดหมับเข้าให้ที่อกขวาเนี่ยนะนี่นะครับซึ่งก็ตำรวจก็กรูกันไปช่วยเลยกว่าจะจับได้ก็โอ้โหเนี่ยก็พลวันเหมือนกันว่าอย่างนั้นเถอะแล้วก็มีตำรวจเนี่ยถูกกัดแขนอีกนะฮะเป็นรอยแผลจากฟันเนี่ยชัดเจนเลยคือกัดมั่วไปหมดนะครับทีนี้ต่อมาเมื่อวานนี้นักข่าวก็สอบถามจ่าสิบตำรวจอัธชัยผู้ที่ถูกผู้ก่อเหตุเนี่ยกัดเข้าที่แขนบอกว่าขาที่เข้าไปช่วงจังหวะเข้าไประงับเหตุเนี่ยนะครับจะนำตัวผู้ก่อเหตุไปรักษาบาดแผลเพราะเลือดเนี่ยออกเยอะแต่ถูกกัดเข้าที่แขนเออเนี่ยสองคนเลย <laughs> นี่นะครับที่แขนยังมีผ้าก๊อซเนี่ยพันไว้อยู่ ขณะควบคุมตัวนายเอกภาพซึ่งก็บอกกับตำรวจบอกว่าเพิ่งเดินทางกลับจากทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นได้สามวันและก็ได้ดื่มเหล้าฉลองเออดื่มฉลองมีเพื่อนชื่อว่าเซนทรัลเพื่อนเซนทรัลมาหาที่บ้านมาอย่างนั้นแล้วก็เอายาบ้ามาให้เสพ
อืม
แม่ไอ้เพื่อนเจ้ากรรมเนี่ยนะฮะมาฉลองด้วยจะเอาบ้ายาบ้ามาให้เสพด้วยนะครับพอเสพเสร็จปั๊บไม่รู้เพื่อนมันหายไปไหนว่าอย่างนั้นก็เลยออกตามหาเพื่อนต่อออกตามหานายเซนทรัลที่ว่านี่แหละนะครับยังไม่เจอสุดท้าย ควบคุมสติไม่ได้ถอดเสื้อถอดผ้าเดินไปตามถนนบอกว่าเฮ้ยเซนทรัลอยู่ไหนวะอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ฮะคลั่งฮะ
เซ็นทรัลสาขาไหนก็ไม่รู้
สาขาไหนก็ไม่รู้อะชื่อชื่อนายเซนทรัลว่าอย่างนั้น
ชื่ออะไรเซ็นทรัลค่ะ
สุดท้ายก็บอกคลั่งฮะนี่นะฮะแล้วก็เอาตัวอ่ะไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักกันต่อไปถ้าหากว่ามีความผิดก็จัดการตามกฎหมายกันต่อไป
ค่ะ